จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ มาจ้ะมา กินข้าวนำยายโดนัทยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัทเด้อจ้าเด้อทุกผู้ทุกคน ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ยายโดนัทในน้ำในเด้อจ้าเด้อเว้าก็บ่ใครของดอกจ้าเพิ่งหาเทศใหม่เนาะจ้าเนาะ โอเคจ้ามาลุยนำกันจ้า ยายก็มีส้มตำจ้า หลักๆกับส้มตำเนาะจ้ะเนาะ ก็มีไก่อบจ้ะไก่อบไก่ย่างนะจ้ะ มีหมูจ้ะ ย่างหมูย่างหมู มีส้มผัก ต้นหอมกับอัน กะหล่ำจ้ะยายคั่นใส่กันคั่นเอาเองจ้ะ แล้วก็มีพริกหวานจ้ะขาดบ่ได้มักกินจ้ะ นี่ผักกาดแก้วนะจ้ะกรอบๆนะ นี่จ้ะไฮไลท์จ้ะ ฝีมือล้วนๆจ้ะ ผักกาดหินผักกาดหินบ้านเฮาไหมจ้ะยายปลูกเองเด้อนี่เด้อ ปลูกเองจ้ะ เนี่ยปลูกอยู่ข้างนอกเนี่ยจ้ะ แต่ว่าปลูกบ่หลายปลูกพอได้กินจ้ะ ถ้าแม่นว่า บ่ทันได้เฮ็ดส้มผักนี่ บ่ทันได้เฮ็ดส้มผักไอ้ส้มกะหล่ำกับต้นหอมเนี่ย ยายว่าสิเอามาคั้นส้มนี่จ้ะผักกาดหินเนี่ย แต่ว่าบังเอิญมาเฮ็ดอันนี้ไปก่อนแล้วก็เลยจะกินอันนี้ให้หมดซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ จังเอานี่มาเฮ็ดใหม่ โอเคจ้ะมาเลยจ้ะลุยนำกัน มาแซ่บๆกับยายโดนัทจ้ะ ไก่ย่างกับส้มตำเข้ากันดีค่ะเนาะ คือยามใดก็แซ่บคือเก่า กรอบดีค่ะ หินนิดเดียวหินบ่แห้งจ้ะ เพราะว่ายายหดน้ำมันดูโหดมันเลยบ่หินจ้ะ เขาเจ้าว่า ให้ผักกาดหิน เขาต้องบ่หดน้ำมันดูจ้ะ บ่ต้องบ่หดน้ำบ่อยๆไหมจ้ะ ไอ้นี่ยายหดน้ำมันดูโพด แต่ก็มีความหินอยู่จ้ะแต่บ่แห้ง มาจากทุกผู้ทุกคน มาลุยกับยายโดนัทจ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อ กินข้าวเที่ยงเกือบบ่าย 4 โมงอะจ้ะ บ่าย 3 โมงครึ่งละ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยกินข้าวสวยจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ บ้านยายปวดหลังไปทำงานแล้วปวดหลัง มื้อนี้เลยลาหยุด ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งกดแชร์ให้ยายนำเลยเด้อจ้ะเด้อ เป็นกำลังให้ยายได้เฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเรื่อยเนาะจ้ะเนาะ ฝากไว้นำทุกผู้ทุกคนเลยเด้อจ้ะเด้อ อยากกินเมี่ยงหอยแครง อยู่นอร์เวย์หายากยากบ่ค่อยมีจ้ะ หอยแครง ที่จริงมันก็มีหอยแครงเมืองนอกอะจ้ะหอยอยู่นอร์เวย์ยายเคยไปเก็บอยู่ แต่ว่า มันบ่แซ่บคืออยู่เมืองไทยนี่จ้ะ บ่แซ่บคือหอยบ้านเฮา แต่ว่าหอยนางรมโอเคอยู่ ตัวใหญ่พร้อม ยายเคยไปเก็บ เมื่อ2 ปีที่แล้วนะ ไปเก็บอยู่บ้านหมู่ หอยแครงกับหอยนางรม เผ็ด จากที่เรียนมันนี่ฮ้อนแห้งจากข้างนอก นี่นั่งยายนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านนะจ๊ะ มันฮ้อนแห้ง เลยบ่อยากออกไปอยู่ข้างนอกจ้ะ แต่ว่าให้กินข้าวข้างบ้านยายข้างนอกเนี่ย มันสิมีต้นไม้นะจ๊ะมันก็ห่มอยู่ ห่มดีอยู่ มีชิงช้ายายมันผูกชิงช้าไว้ข้างบ้านน่ะก็ไปนั่งเล่นนอนเล่นอยู่หั่นจ้ะ มันเนี่ย เขาอาจจะไปนั่งเล่นข้างนอก จังใดก็อย่าลืมนะจ๊ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ยายโดนัทนำเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้า